สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้เรามาติดตามความรู้ประการที่ห้า คือรู้จักสัจธรรมสากลสามประการ หรือที่เรียกว่าไตรลักษณ์กันต่อนะคะ เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านคงมีความเข้าใจได้เป็นอย่างดีแล้ว เพราะได้มีโอกาสพิจารณาเทียบเคียงกับประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาของตนเอง แต่สำหรับบางท่านที่ยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ท่านรับฟัง พิจารณาตาม และเก็บไว้ในความทรงจำก่อน เมื่อวันข้างหน้าที่ท่านมีประสบการณ์ และความเข้าใจในเรื่องราวของชีวิตมากขึ้น ความรู้ประการที่ห้าที่ท่านได้ยินได้ฟังในวันนี้ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านได้บ้าง ไม่มากก็น้อยค่ะ เมื่อญาติโยมมากันพร้อมหน้าแล้ว พระธุดงค์จึงกล่าวต่อไปว่า สัจธรรมสากลประการที่สองที่เราควรจะรู้ก็คือ อนิจจัง แปลว่า ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน หรือความเปลี่ยนแปลง สังคตธรรมทั้งปวงตั้งแต่เม็ดทราย ก้อนกรวด ไปจนถึงโลกทั้งโลก กำลังเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะจิตไม่เคยหยุดนิ่ง ตัวเราก็กำลังเปลี่ยนแปลงไป ถ้าจะพูดให้ชัดก็คือ กำลังไหลไปเหมือนกระแสน้ำในแม่น้ำ ชีวิตเรากำลังไหลไป ความเกิดเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของกระแสชีวิต ความแก่เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ความตายก็เป็นเพียงขั้นตอนหนึ่ง จุดเริ่มต้นของกระแสชีวิตคือการเกิด จุดดับของกระแสชีวิตคือความตาย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งกำลังไหลไปสู่จุดแตกดับ ชีวิตของเรากำลังไหลไปสู่จุดแตกดับ บาตรใบนี้กำลังไหลไปสู่จุดแตกดับ ต้นไม้ต้นนี้กำลังไหลไปสู่จุดแตกดับ โลกทั้งโลกก็กำลังไหลไปสู่จุดแตกดับ สังคตธรรมทั้งปวงต้องถึงจุดแตกดับ ต่างกันแต่เวลาเท่านั้น ชีวิตของแมลงตัวเล็กๆอาจจะใช้เวลา หกถึงเจ็ด วัน ชีวิตของมนุษย์เราอาจจะกินเวลา แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี ต้นกระบอกต้นนี้อาจกินเวลา สองร้อย ปี แผ่นดินนี้อาจจะกินเวลา ห้าพัน ล้านปี แต่ในที่สุดก็แตกดับทั้งสิ้น ความเกิดเป็นของคู่กับความดับ เมื่อเราได้ความเกิดก็ได้ความดับติดมาด้วย เมื่อเราได้ชีวิตมา เราก็ได้ความตายติดมาด้วย เมื่อเราได้ความหนุ่มสาวมา เราก็ได้ความแก่ติดมาด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ในชีวิตก็มีความตายอยู่แล้วเป็นธรรมดา ในสุขภาพอนามัยก็มีความเจ็บป่วยอยู่แล้วเป็นธรรมดา เราจะต้องพิจารณาให้เห็นอนิจจังให้ได้ พระธุดงค์ถามต่อไปว่า เมื่อเห็นอนิจจังแล้วจะเกิดอานิสงส์อะไรบ้าง ไม่มีเสียงตอบตามเคย อาจจะเป็นธรรมะลึกซึ้งเกินความรู้ของญาติโยมก็ได้ พระธุดงค์จึงกล่าวต่อไป การรู้อนิจจังจะทำให้เรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกระแสไหลไปตามธรรมชาติของมัน เราไม่มีทางจะไปขัดขวางมันได้ เราจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ มันก็ไหลของมันไปอย่างนั้น เราจะยอมรับความเปลี่ยนแปลง เราจะปล่อยวางไม่ยึดไม่ติดในสิ่งใด ถ้าเราขืนไปยึดไปติด เราก็จะผิดหวังเป็นทุกข์ คนเราที่เป็นทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ก็เพราะไปฝืนกระแสธรรมชาติ ไม่อยากให้สิ่งต่างๆไหลไปตามทางของมัน พยายามไปฉุดมันไว้ ก็ฉุดไว้ไม่สำเร็จ ก็เกิดความผิดหวัง เป็นทุกข์ ผมสีดำเราชอบ ก็พยายามยึดผมดำไว้ พอผมมันเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ผิดหวังเป็นทุกข์ ผิวหนังที่ตึงแน่นเราชอบ พอมันเปลี่ยนเป็นเหี่ยวย่นก็ผิดหวังเป็นทุกข์ ถ้าเรายอมรับมันเสีย เราก็สบายใจ นี่คืออานิสงส์ของการเห็นอนิจจัง สัจธรรมสากลประการสุดท้ายที่เราควรจะรู้ก็คือ อนัตตา แปลได้สองอย่างคือ ความไม่ใช่ตัวเรา หรือไม่ใช่ของเรา หมายความว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เรายึดถือว่าเป็นของเรานั้น ความจริงหาใช่ของเราไม่ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่นี้ก็ไม่ใช่ของเรา บ้านเรือนที่เราอยู่ก็ไม่ใช่ของเรา เงินทองที่เรามีอยู่ก็ไม่ใช่ของเรา เราเพียงแต่ยืมเขาใช้ชั่วคราวเท่านั้น เวลาเราตายลง เราก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้สักอย่างเดียว ต้องทิ้งไว้เบื้องหลัง ถ้าสมมติว่าคนในโลกนี้ตายลงหมดในสงครามปรมาณู ไม่มีใครรอดชีวิตอยู่ได้เลย ทรัพย์สมบัติทั้งปวงก็จะถมทับแผ่นดินอยู่ในโลกนี้ ในที่สุดก็จะเปื่อยเน่ากลายเป็นดินไป ทำไมมันจึงกลายเป็นดินล่ะ ก็เพราะเดิมทีเดียวมันก็มาจากดิน มันจะกลับคืนไปสู่บ้านเก่าของมันคือดิน เราเกิดขึ้นมาอยู่ในโลกนี้คนละหกสิบปี เจ็ดสิบปี ขณะอยู่ในโลก เราก็มีทรัพย์สมบัติของโลกเอามาใช้ แต่เมื่อเราจะจากโลกนี้ไป เราก็ควรส่งคืนเจ้าของเดิมเขา อย่าไปยึดถือว่าเป็นของตน ถ้าเราเข้าใจหลักอนัตตาในทรัพย์ เราก็จะเป็นนายเหนือทรัพย์ ไม่ทุกข์เพราะทรัพย์ นอกจากนี้เราควรเห็นอนัตตาในคนอื่นด้วย คนที่เรารักและยึดถือว่าเป็นของเรา เช่น พ่อแม่ของเรา พี่น้องของเรา สามีภรรยาของเรา บุตรธิดาของเรา แฟนของเรา มิตรสหายของเรานั้น ความจริงหาใช่ของเราไม่ ยังบุตรของเราก็หาใช่บุตรของเราไม่ เขาเพียงแต่มาอาศัยเราเกิดเท่านั้น พอเกิดมาแล้วเขาก็ไหลไปตามธรรมชาติของเขา เขามีแก่ มีเจ็บ มีตายของเขาเอง เขาก็มาจากดินเช่นเดียวกับทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ในที่สุดเขาก็คืนสู่ดิน อย่างอมราบุตรสาวของโยมนั้น หาใช่บุตรของโยมไม่ เขามาอาศัยอยู่กับเราชั่วคราวเท่านั้น เวลานี้เขากลับคืนสู่ดินอันเป็นบ้านเดิมของเขาแล้ว ถ้าเราเข้าใจอนัตตาในคนอื่น เราก็จะไม่เป็นทุกข์ ไม่มีการพลัดพรากจากคนรัก เมื่อเขายังอยู่กับเรา เราก็ปฏิบัติหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็แล้วกัน เมื่อถึงเวลาที่เขาจะจากไป ก็ปล่อยให้เขาไป ว่ากันถึงที่สุดแล้ว แม้แต่ตัวเราเองก็ไม่ใช่ของเรานะโยม อย่างแขนของอาตมาหรือขาของอาตมานี้มันมาจากไหน มันก็มาจากอาหารที่อาตมาฉันเข้าไปทุกๆวันนั่นเอง อาหารทั้งหลายมารวมกันเป็นแขน ขา เป็นตัวของอาตมา แต่อาหารเหล่านี้ก็มาจากแผ่นดินอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดว่าตัวอาตมาทั้งหมดนี้มาจากดินก็ถูก อาตมามาอยู่ในโลกนี้หกสิบปีเจ็ดสิบปี ก็อาศัยเขาอยู่ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อถึงเวลาก็จะต้องกลับคืนสู่ดิน เวลานี้เจ้าของเดิมเขาก็เริ่มทวงแล้วนะโยม ฟันเขาก็ทวงคืนไปหลายที่แล้ว ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ เราก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสังขารร่างกายของตน เมื่อมันมีชีวิตอยู่ก็ใช้มัน ดูแลรักษามันไปตามหน้าที่ พอถึงเวลาที่เขาจะกลับคืนสู่ดินก็ปล่อยเขาไป ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนแต่อย่างใด ความหมายอีกประการหนึ่งของอนัตตา ก็คือ ในตัวของเรานี้ไม่มีตัวตนที่เป็นอมตะ ที่เขาเรียกกันว่าอัตตาหรืออัตมัน ก่อนจะเข้าใจเรื่องนี้ โยมควรจะเข้าใจศาสนาฮินดูบ้างเพื่อเปรียบเทียบกัน ศาสนาฮินดูเขาสอนว่า ในตัวเรานี้มีดวงจิตที่เป็นอมตะถาวรอยู่ เรียกว่าอัตมันหรืออัตตา อัตตานี้เป็นอมตะไม่รู้จักตาย เมื่อร่างกายตายลง อัตตาจะล่องลอยไปเกิดในภพใหม่ และเวียนว่ายเร่ร่อนไปเรื่อยๆ เมื่อใดเขาเกิดความรู้จริงเห็นแจ้งขึ้นมาว่า อัตตาของตนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับอัตตาสากล หรือปรมาตมัน เมื่อนั้นเขาก็จะบรรลุถึงโมกขะ เมื่อตายลง อัตตาของเขาก็จะไปรวมเป็นหนึ่งกับอัตตาสากล พระพุทธศาสนาสอนหลักอนัตตาซึ่งตรงกันข้ามกับหลักอัตตาของศาสนาฮินดู พระพุทธองค์สอนว่าในกระแสชีวิตเราไม่มีอัตตาเป็นอมตะใดๆ ชีวิตเป็นสังขารที่ประกอบด้วยองค์ประกอบมากมายหลายอย่าง องค์ประกอบเหล่านี้ต้องอาศัยซึ่งกันและกันจึงจะอยู่ได้ ไม่มีองค์ประกอบตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นอมตะถาวรไม่รู้จักตาย กระแสชีวิตของเรานี้มีองค์ประกอบอยู่สิบสองอย่าง คือ หนึ่ง อวิชชา คือความไม่รู้ความจริงแท้ของชีวิต สอง สังขาร คือความตั้งใจ ความคิดปรุงแต่งสร้างสรรค์ สาม วิญญาณ คือพลังงานจิตผู้รับรู้สิ่งต่างๆ สี่ นามรูป คือร่างกายและจิตใจ ห้า สลายตนะ คือประตูหกช่องสำหรับรับรู้สิ่งต่างๆ คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ หก ผัสสะ คือการกระทบกระทั่งระหว่างสลายตนะกับสิ่งเร้าต่างๆ ได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ เจ็ด เวทนา คือความรู้สึกพอใจ ไม่พอใจ หรือกลางๆ แปด ตัณหา คือความอยากได้ในสิ่งที่น่าพอใจ อยากให้สิ่งน่าพอใจคงอยู่ตลอดกาล อยากให้สิ่งไม่น่าพอใจดับสูญไป เก้า อุปาทาน คือความยึดเหนี่ยวผูกพันในสิ่งต่างๆ รวมทั้งตนเองด้วย สิบ ภพ คือความมีอยู่ ความสืบต่อแห่งกระแสชีวิต สิบเอ็ด ชาติ คือความเกิดปรากฏขึ้นแห่งนามรูปในภพใดภพหนึ่ง และสิบสอง ชรามรณะ คือความแก่และความตาย ขณะที่เรากำลังนั่งสนทนากันอยู่นี้ องค์ประกอบทั้งสิบสองตัวนี้กำลังทำงานอยู่ในกระแสชีวิตของเราตลอดเวลา ทำให้กระแสชีวิตของเราดำเนินไปได้ แต่ไม่มีองค์ประกอบตัวใดเป็นอมตะถาวร ถ้าอย่างนั้นเวลาเราตายลงอะไรไปเกิด อะไรไปถึงพระนิพพานครับ ครูประสิทธิ์ถามขึ้น เวลาคนตายลง สังขารจะเกิดปฏิสนธิวิญญาณขึ้นมา เพื่อเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างชาตินี้กับชาติหน้า แต่ปฏิสนธิวิญญาณนั้นก็ไม่ใช่สิ่งอมตะ มันทำหน้าที่เสร็จแล้วก็หายไป เหมือนต้นไม้ต้นเดิม ผลิตเมล็ด เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างต้นเก่ากับต้นใหม่ เมื่อต้นใหม่งอกขึ้นแล้ว เมล็ดก็หายไป ถ้าว่าไปแล้ว กระแสชีวิตเราก็เหมือนต้นไม้ มีรากเป็นเหตุให้เกิดลำต้น ลำต้นเป็นเหตุให้เกิดกิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่เป็นเหตุให้เกิดกิ่งเล็กๆ กิ่งเล็กเป็นเหตุให้เกิดดอก ดอกเป็นเหตุให้เกิดผล ผลเป็นเหตุให้เกิดเมล็ด เมล็ดเป็นเหตุให้เกิดหน่ออ่อนๆอีก วนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้ ต้นไม้ต้นแล้วต้นเล่าก็เกิดติดต่อกันไปไม่ขาดสาย แต่หามีสิ่งอมตะถาวรอยู่ในกระแสนั้นไม่ เราเข้าใจไปเองต่างหากว่ามี ซึ่งเป็นความเข้าใจผิด การถึงนิพพานก็หมายความว่ากระแสชีวิตนี้สิ้นสุดลงอย่างเด็ดขาด เพราะอวิชชาดับจึงไม่มีสังขาร เมื่อไม่มีสังขารก็ไม่มีปฏิสนธิวิญญาณที่จะไปต่อภพต่อชาติอีก เป็นการดับสนิทแห่งกระแสชีวิต เมื่อดับแล้วก็เป็นนิพพาน มีแต่ความสงบ เป็นเหมือนเมื่อไฟดับแล้วความเย็นก็กลับมา ไฟไม่ได้เข้าสู่ความเย็น และความเย็นก็ไม่ได้เกิดขึ้น ความเย็นมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่ปรากฏ เพราะไฟยังไม่ดับ เมื่อไฟดับแล้วความเย็นก็ปรากฏตัวออกมาเอง พอสังคตธรรมดับอย่างสิ้นเชิง อสังคตธรรมก็ปรากฏขึ้น หลักอนัตตาในความหมายอย่างที่สองนี้ ค่อนข้างเข้าใจยากนะโยม เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเริ่มเข้าใจอนัตตาได้อย่างถูกต้อง จะต้องเป็นพระโสดาบัน ละสักกายทิฏฐิได้เสียก่อน แต่ถ้าเราหมั่นพินิจพิจารณาอยู่เสมอ โดยเปรียบเทียบกระแสชีวิตของคนกับกระแสชีวิตของต้นไม้ เราก็พอจะเข้าใจได้ เข้าใจหลักอนัตตา เราก็จะหมดความยึดมั่นในตัวกูของกู เราจะมองชีวิตในฐานะเป็นกระแสธรรมชาติที่ไหลไปตามเหตุตามปัจจัย ด้วยจิตใจที่สงบเย็น นี่คืออานิสงส์ของการเห็นอนัตตา ถ้าญาติโยมพิจารณาดูให้ดี ก็จะพบว่าสัจธรรมสากลทั้งสามนี้ ความจริงก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ถ้าพูดถึงลำดับขั้นตอนของไตรลักษณ์ ควรขึ้นต้นด้วยอนิจจังก่อน เพราะทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ทุกขังคือเกิด แก่ เจ็บ ตายจึงปรากฏ และทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงกลับกลายไปเรื่อยๆ จึงเป็นอนัตตา คือไม่มีสิ่งอมตะถาวรอยู่ในกระแสชีวิตนี้ อาตมาขอสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าโยมรู้ทุกขัง ความโกรธจะบรรเทาลง จิตใจจะมีแต่ความเมตตากรุณา จิตใจที่มีแต่เมตตากรุณา จะทำให้โยมอยู่กับเพื่อนมนุษย์ได้อย่างสงบสุข ถ้าโยมเข้าใจหลักอนิจจัง โยมจะบรรเทาความโลภลงได้ เพราะไม่รู้จะโลภโมโทสันไปทำไม ในไม่ช้าเราก็ตาย โยมจะบรรเทาความยึดถือในสิ่งทั้งปวงได้ โยมจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้อย่างสุขสบาย ถ้าโยมเข้าใจหลักอนัตตา โยมจะบรรเทาความหลงลงได้ รวมทั้งหลงยึดหลงเชื่อในตนเอง เมื่อไม่มีการยึดถือตนเอง โยมก็จะอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบสุข บ่ายวันนั้น เราจึงกลับบ้านด้วยจิตใจที่เบิกบานในธรรมเป็นพิเศษ พ่อแม่ของผู้ตายก็มีหน้าตาแจ่มใสขึ้นเป็นอย่างมาก